นี่ครับปืนใหญ่พอหลักบุญครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
มายี่สิบวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
ที่
ขอนแก่นครับ
ที่เดิมเลย
ใช่
แล้วมีใครไปอยู่เป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
ก็มีพวกพี่ปังตอปฏิหารน้องๆในค่ายเยอะ
ก็คือพวกอ๋อในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสองปีแล้ว
สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับรุ่นพี่นะเสาโทเคยต่อยเขาไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยแล้วเราศึกษาเกมมาต่อยพี่ก็ยัง
ใช่ ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือจุกจิกนี่นะครับ
วันนี้มาเจอกันเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆของเรานะครับ
อืมก็ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าเบอร์ดีเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่รังสิตนี่นะครับ
วันนั้นต่อยกับ
กับหยกมรกตครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปด้วย เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยอะไรนะ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสองใหญ่ไปไหม
ก็พอดีครับ
อืมสบายสบาย
ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีนะ
มาพอดีเลยมาสบายเลย ร่างกายเราตอนนี้ไง
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับใครปะ
พร้อมครับ
พร้อมมาล้มรุ่นพี่ด้วย ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
มันสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้
หกสิบไฟครับ
คนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
เด็กหนองบัวเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับ ก็ฝากกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สู้เต็มที่ครับ
อ่าคู่เอกนะ อันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ